คลิปนี้คริสตัลจะมาแนะนำสำหรับใครที่มีผิวขาวมากๆแล้วหารองพื้นในประเทศไทยใช้ค่อนข้างยากนะคะ อาจจะสีเข้มเกินไปนะคะ เวลาซื้อหรือว่าบางทีเนี่ยเราได้รองพื้นที่สีเหมือนจะพอดีแล้วตอนใช้นะคะ สักพักหนึ่งมันก็ออกซิเดชันไปนะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ มีทั้งราคา high-end นะคะ แล้วก็มีราคาน่ารักน่ารักแบบ drugstore ด้วย ใครจะใช้เลยสำหรับคนผิวขาวเลยก็ได้ หรือว่าใครที่อยากจะเอาไปผสมกับรองพื้นที่เข้มเกินไปให้ปรับสีสว่างขึ้นเข้ากับผิวมากขึ้น ก็สามารถนำรองพื้นพวกนี้ไปผสมได้ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Anastasia Beverly Hills ค่ะ ตัวนี้เป็นรองพื้นตัวใหม่ของ Anastasia นะคะ เขามีสีที่ขาวมากๆเลยนะคะ เป็นสี ศูนย์ ศูนย์ เอ็น ค่ะ ตัวนี้ขาวแบบอีกนิดนึงคือกระดาษแล้วอะคือแบบมันมีผสมสีเหลืองขึ้นมาแค่นิดเดียวนะคะ และด้วยความที่เป็น N ก็คือไม่ได้เหลืองมากนะคะ ก็จะเป็นแบบ neutral ดังนั้นใครที่ผิวขาวมากๆ แล้วต้องการรองพื้นที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็แห้งสนิทไปกับผิวนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ไปผสมกับรองพื้นตัวอื่นก็ได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte ใครเป็นสาวผิวมันแนะนำเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ต้องการงานผิว glow glow นะคะ แนะนำตัวนี้เลย Makeup Forever ค่ะ เอช ดี Skin Hydra Glow สี หนึ่ง เอ็น ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นงาน Drugstore บ้างค่ะ ของ Maybelline ฝาม่วงนั่นเองตัวดังนะคะ Super Stay ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่อนข้างขาวเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ขาวเท่า สอง ตัวแรกนะคะ ตัวนี้มีเนื้อค่อนข้าง matte ค่ะ ใช้แล้วติดทนนานด้วย ราคาน่ารักค่ะเดี๋ยวคริสตัลจะมาลองกับหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็น Maybelline ค่ะ เบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะมาลองที่คาง คางเราจะมีรอยนะคะ ก็มาดูการปกปิดกัน ปกติแล้วรองพื้นที่สีอ่อนเนี่ยจะปกปิดได้น้อยกว่ารองพื้นที่สีเข้มอยู่แล้วนะ เนื่องจากว่าสีขาวอะเนาะมันก็จะปิดสีอื่นๆได้ยากกว่าสีเข้มอยู่แล้วค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าปกปิดได้ประมาณไหน อันนี้ก็คือจะจางลงนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ลองแต้มมาเป็นคอนซีลเลอร์ ตัวนี้ต้องบอกว่าเนื้อเขาเนี่ยจับกับรอยแห้งพอสมควรเลยนะ สำหรับใครที่มีผิวแห้งแนะนำให้บำรุงดีๆ แล้วค่อยใช้ตัวนี้เนาะ แต่คนที่หน้ามันเนี่ยน่าจะ love มากๆเลย แล้วก็ราคาน่ารักมากๆด้วย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าปกปิดไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และสามารถบิวเพิ่มได้ แต่ว่ามันก็จะไปจับกับรอยแห้งนิดนึงสำหรับใครเป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะว่าให้บำรุงดีๆก่อนเลยแล้วค่อยใช้ค่ะ ต่อไปเราจะใช้ Anastasia นะคะที่หน้าผากค่ะ ตัวนี้เป็น Berling Second Skin Matte Foundation นะคะ Matte จริงๆ อีกนิดนึงคือ Liquid แล้วเพื่อนๆเห็นไหมมันขาวมากเลย อันนี้เราทานิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่า pigment เขาค่อนข้างแน่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยมันขาวแบบขาวขาวตะโกนนะคะ แนะนำเลยสำหรับใครที่แบบอยากแค่ปรับให้สว่างขึ้นเนี่ยไปผสมกับรองพื้นตัวอื่นก็ได้ แต่อันนี้คือเราเอามาลองให้ใช้กับผิวเราเลยนะคะ โดยส่วนตัวเราชอบเนื้อ anastasia มากๆนะ มีความ pigment นะคะ แต่ว่าเกลี่ยแล้วก็เนียนแล้วก็แนบไปกับผิวจริงๆนะคะ และที่สำคัญสีคือขาวมากๆ เราสามารถไปผสมไปเล่นอะไรได้หลายอย่าง หรือว่าใครจะใช้เป็นไฮไลท์ก็ได้ และตัวสุดท้าย Makeup Forever เราจะใช้กลางหน้ากันนะคะ ตัวนี้จะมีความเป็นแบบ glow glow dewy นะคะ ใช้แล้วผิวใสๆสวยๆเลย แนะนำสำหรับคนหน้าแห้งเลยค่ะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้ติดทนเท่าไหร่นะคะ คือเอานิ้วจิ้มไปก็แทบจะหลุดออกมาเลย แต่ว่าได้งานผิวที่สวยมากๆจริงๆ ไปแต่งหน้ากันค่ะ นี่คือ total look นะคะ เพื่อไม่ให้ลอยเกินไปเราก็มีการ contour ด้วย แนะนำเลยสำหรับรองพื้น สาม ตัวนี้นะคะ ใครใช้รองพื้นตัวไหน แล้วเป็นยังไงมาบอกด้วยนะ